สวัสดีครับ ชื่อกร กฤษณสุรินทร์ เรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์ชั้นปีที่สามครับ ก็มีโอกาสได้เข้ามาดูงาน Open House ของมหาวิทยาลัยครับ ก็ได้เดินดูบรรยากาศต่างๆของทุกคณะเลย แล้วก็สนใจคณะวิศวกรรมเป็นพิเศษเลย ก็ได้เข้ามาดูมีพี่ต้อนรับ ได้เข้ามาดูห้องแลบ ห้อง shop การเรียนการสอนต่างๆของอาจารย์กับรุ่นพี่ ก็รู้สึกประทับใจครับว่าที่ที่คณะเนี่ยเขาให้เด็กทุกคนเนี่ยได้ใช้เครื่องมือจริง ได้สอนให้ทุกคนเนี่ยทำงานเป็นเรียนจบไปสามารถทำงานได้ ได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยเนี่ยอย่างเต็มที่เลยก็คือสามารถปฏิบัติเองเป็น ก็ที่นี่ที่เห็นเลยนะครับ ก็จะมีเครื่อง Mac ด้วยให้เด็กได้ใช้ตัดต่อต่างๆครับผม และพี่เองเนี่ยก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของทีม robot ก็คือทีมลูกเจ้าแม่คลองประปาของมหาวิทยาลัยด้วย ก็ก็มีโอกาสตอนงาน Open House ที่เข้ามาดูงานก็ได้เข้าไปดูห้อง robot ก็ทำให้รู้สึกว่าอยากเข้ามาเป็นส่วนร่วม อยากเข้ามา อยากมีโอกาสได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีม robot ก็เลยทำให้พี่คิดว่า พี่ อยากที่จะเข้ามาเรียนที่นี่ อยากจะลองมีประสบการณ์ อยากจะลองเข้ามา ทำความรู้จักทำเกี่ยวกับการทำหุ่นยนต์อะไรต่างๆพวกนี้ครับ พี่ก็เลย เลือกเรียนที่ธุรกิจบัณฑิต ครับ เคย admission เหมือนกันครับ แอดติดมหาวิทยาลัยบูรพาคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ แต่ว่าสาขาที่แอดติดเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตัวพี่เลย พี่ก็เลย คิดว่าถ้าพี่เลือกเรียนคณะสาขาที่มันใช่ตัวพี่มากกว่าที่จะไปยึดติดกับชื่อสถาบันอะไรพวกนี้ครับ พี่คิดว่าพี่น่าจะต่อยอดความสำเร็จของตัวเองไปได้ไกลกว่าครับ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆเลยว่า เราเลือกคณะสาขาที่มันใช่ตัวเรามากที่สุด อย่าเลือกแค่ว่าชื่อแบรนด์สถาบันอะไรพวกนี้ดีกว่า เพราะว่าเราเรียนแค่สี่ปีเองจบไปเราทำงานเกือบทั้งชีวิต เราอยู่กับงานที่ว่าถ้ามันไม่ใช่ตัวเราเราก็ไม่มีความสุข ถ้าเราเรียนในคณะสาขาที่มันใช่ตัวเราจบไปทำงานที่เราอยากจะทำมันก็จะทำให้เรามีความสุขกับชีวิตครับผม